คุณอยากได้อะไรจากตลาดกันแน่ เงิน ความตื่นเต้น หรือการพิสูจน์ว่าคุณเดาเก่ง วันนี้เราจะเปิดประตูเข้าไปในโลกของ Ed Seykota ชายที่ย้ำอยู่เสมอว่า ทุกคนได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้จากตลาด ถ้าใจลึกๆของเราต้องการความตื่นเต้น เราจะเทรดแบบสิ่งเสี่ยง เพื่อให้หัวใจเต้นแรง ต่อให้พอร์ตเสียก็ตาม แต่ถ้าเราต้องการเติบโตอย่างยั่งยืน การกระทำจะสะท้อนสิ่งนั้นด้วยวินัย เครื่องมือ และกฎที่ชัดเจน พูดง่ายๆ ผลลัพธ์ภายนอกคือเงาสะท้อนความจริงข้างใน ลองเริ่มจากฉากง่ายๆ เช้าวันจันทร์ คุณเปิดกราฟ ฟีดข่าวเต็มไปด้วยคำว่าด่วน ราคาวิ่งแรง คุณอยากกระโดดใส่เดี๋ยวนี้เพราะกลัวตกรถ เสียงในหัวบอกว่า ขอลองสักไม้ แต่ลึกๆ คุณรู้ว่ามันไม่มีแผน ไม่มีจุด cut ไม่มีขนาดไม้ที่คุมไว้ คำถามคือ คุณอยากได้อะไรจากไม้นี้กันแน่ ถ้าอยากได้กำไรที่มั่นคง ทำไมคุณไม่เริ่มจากการกำหนด R ก่อน แล้วรอให้สัญญาณเข้าตรงกับระบบเสียก่อน เหตุผลที่คำถามนี้สำคัญ เพราะมันจะเปลี่ยนคุณจากผู้ไล่โชค มาเป็นคนออกแบบโชค ภาพของ Ed Seykota ในตำนานคือระบบที่ง่ายๆ เดินตามแนวโน้ม cut สั้น ปล่อยกำไรวิ่ง และเสี่ยงเล็กต่อไม้ เขาไม่สนใจจะคาดเดาอนาคต แต่สนใจจะตอบสนองต่อปัจจุบัน เขารู้ว่าความเห็นเราไม่จ่ายเงิน มีแต่ราคาเท่านั้นที่จ่าย และถ้าคุณยอมรับหลักนี้ คุณจะรู้สึกเบาสบายขึ้นทันที เพราะไม่ต้องเถียงกับตลาดอีกต่อไป หน้าที่เดียวของคุณคือทำตามกฎ เรามาแปลงแนวคิดให้ใช้ได้วันนี้ ตั้งเป้าเสี่ยงต่อไม้เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ถ้าพอร์ต สามแสน บาท หนึ่ง ไม้ เสี่ยงได้ สามพัน บาท สมมุติคุณจะซื้อหุ้นหรือฟิวเจอร์สที่ราคาปัจจุบัน หนึ่งร้อย ตั้ง cut ที่ เก้าสิบแปด คุณเสี่ยง สอง หน่วยต่อหุ้น ถ้า หนึ่ง หน่วยมีมูลค่า หนึ่งร้อย บาท คุณรับได้ สามสิบ หน่วย เพราะสองคูณสามสิบคูณหนึ่งร้อย เท่ากับ หกพัน บาท เดี๋ยว ยังเกิน สามพัน บาท ปรับใหม่เป็น สิบห้า หน่วย เท่ากับเสี่ยง สามพัน บาทพอดี คุณจึงเข้าไม้ รู้ตัวเลข ไม่ใช่เดาเอา และคุณพร้อมยอมแพ้ทันทีถ้าราคาไม่ใช่สิ่งที่ระบบต้องการ ตอนที่ราคาไปทางคุณ จุดต่อมาคือปล่อยวิ่ง แนวที่เอ็ดทำคือให้ราคาพิสูจน์ว่ามันยังคงเทรนด์อยู่ แล้วคุณค่อยเลื่อนจุด cut ตามโครงสร้าง ไม่ใช่เลื่อนด้วยความหวัง ถ้าคุณซื้อเพราะทะลุแนวต้านใหม่ คุณจะย้าย stop ตาม low สูงขึ้น หรือใช้ค่าเฉลี่ยเป็นแนวรับลอย เมื่อถึงเวลาควร cut เพราะ pattern เสีย ก็ปล่อยให้กฎจัดการ ไม่ต้องต่อรอง นี่คือการยอมให้ระบบดูแลอารมณ์เรา หลายคนถามว่า แล้วทุกคนได้สิ่งที่อยากได้จากตลาดแปลว่าอะไรในชีวิตจริง มันแปลว่าถ้าคุณอยากได้ความตื่นเต้น คุณจะเข้าไม้ใหญ่เกินเหตุ เพิ่มไม้ตอนแพ้ ย้าย stop หนี และเปิดกราฟทั้งคืนเพื่อเติมอะดรีนาลิน แต่ถ้าคุณอยากได้พอร์ตที่เติบโตอย่างเป็นระบบ คุณจะรับความเบื่อของการรอ คุณจะกด cut แล้วปิดจอโดยไม่เสียดาย คุณจะยอมให้กำไรค่อยๆ สะสมเหมือนหิมะกลิ้ง ไม่ใช่หวังถูกลอตเตอรี่ในไม้เดียว ผลลัพธ์จึงต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะความอยากที่ขับเคลื่อนกลยุทธ์นั้นต่างกัน มาดูเลขชัดๆ เพื่อให้คุณเห็นแรงของวินัย สมมุติระบบคุณชนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แพ้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ชนะเฉลี่ยบวก สาม R แพ้เฉลี่ยลบ หนึ่ง R Expectancy เท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า คูณ สาม ลบ ศูนย์จุดหกห้า คูณ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ลบ ศูนย์จุดหกห้า เท่ากับบวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ R ต่อไม้ นี่คือระบบที่ดูเหมือนแพ้บ่อย แต่ทำเงินจริง ถ้าคุณเผลอขยาย stop เพราะไม่อยาก cut จากลบ หนึ่ง R เป็นลบ สอง R Expectancy จะกลายเป็น ศูนย์จุดสามห้า คูณ สาม ลบ ศูนย์จุดหกห้า คูณ สอง เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ลบ หนึ่งจุดสาม เท่ากับลบ ศูนย์จุดสองห้า R กลายเป็นระบบขาดทุนทันที จุดพลิกชัดๆ คือตรงนี้เอง ไม่ใช่สัญญาณเข้า แต่เป็นวินัยที่คุมขาดทุนให้สั้นและปล่อยกำไรให้ยาว ผมอยากเล่าฉากหนึ่งของเทรดเดอร์ไทยคนหนึ่งที่ผมโค้ช เขาชนะสองไม้เล็กๆ แล้วแพ้ยาวเพราะอยากเอาคืน เขายอมรับว่าที่จริงไม่ได้อยากได้เงินเท่าที่อยากพิสูจน์ว่าตนเองคาดถูก เราเริ่มแก้ด้วยการบังคับ checklist ก่อนเข้าไม้ สาม ช่อง คือทิศทางเฟรมใหญ่ชัด โครงสร้างเฟรมกลางไม่ขัด และจุดเข้าของเฟรมเล็กให้ stop สั้น ถ้าไม่ครบห้ามกด ต่อมากำหนดกฎทอง แพ้กันหนึ่งสามไม้หยุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายใน สอง สัปดาห์ พฤติกรรม overtrade หายไป พอร์ตนิ่งขึ้น เอาชนะอารมณ์ได้ เพราะกฎบังคับให้เขากลับไปสู่สิ่งที่อยากได้จริง ๆ คือเสถียรภาพ ฝั่งอารมณ์เอ็ดเน้นหนักมาก เขาเชื่อว่าเราควรเทรดตัวเองก่อนเทรดตลาด ผมจึงให้คุณฝึกสคริปต์สั้นๆ ก่อนกดทุกครั้ง บรรทัดแรก ฉันกำลังไล่ความตื่นเต้น หรือกำไรที่ยั่งยืน บรรทัดที่ สอง ถ้าผิดทาง ฉันออกตรงนี้โดยไม่ต่อรอง บรรทัดที่ สาม ขนาดไม้ตอนนี้ทำให้ฉันยังนอนได้ดีไหม ถ้าหนึ่งในสามบรรทัดนี้ตอบไม่ตรงกับสิ่งที่คุณอยากได้จากตลาด คุณยังไม่พร้อมเทรด การหยุดคือกลยุทธ์ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้
เรามาเพิ่ม layer เพิ่มไม้เฉพาะตอนชนะในแบบที่ปลอดภัย สมมุติคุณเข้าไม้แรกที่ ร้อย จุด stop เก้าสิบแปด ราคาไปต่อถึง ร้อยสาม คุณขยับ stop ของไม้แรกมา ร้อย เท่ากับไม้แรกเสี่ยงเหลือศูนย์ คุณจึงมีสิทธิ์เพิ่มไม้ที่ ร้อยสาม ด้วย stop ร้อยหนึ่ง ถ้ากลับตัวคุณเสียแค่ไม้เพิ่ม หนึ่ง R แต่ถ้าวิ่งต่อถึง ร้อยแปด ถึง ร้อยสิบ ภาพรวมจะกลายเป็นบวก สี่ R ถึงบวก หก R กลยุทธ์นี้ตรงกับแนวคิดของ Ed ที่ให้ ตกรถแพ้สั้นๆ แต่ขึ้นรถชนะให้ยาว คุณไม่ได้ต้องการถูกทุกจุด คุณต้องการอยู่บนขบวนถูกขบวนให้นานพอ อีกจุดที่ผมอยากให้คุณฝังคือ ไม่ใช่ทุกวันที่ควรเทรด ถ้ากราฟสับสน เสียงในหัวดัง ระบบให้สัญญาณขัดแย้ง นั่นคือวันที่คุณควรกด volume ให้เบา ลดขนาดไม้ หรือไม่เทรดเลย มือใหม่ชอบเทรดเพื่อรู้สึกว่าทำอะไรบางอย่าง แต่มืออาชีพเทรดเพื่อผลลัพธ์ ถ้ามันไม่เพิ่ม expectancy ก็ไม่ควรอยู่ในพอร์ต ต้องแยกความอยากทำงานออกจากความจำเป็นของระบบให้ได้ พูดถึงบันทึกการเทรด คุณควรเขียนเหตุผลเข้าไม้ให้ชัดเจนก่อนกด และหลังจบไม้ให้กรอกเป็น R พร้อมบรรทัดสั้นๆว่า สิ่งที่เรียนรู้ครั้งนี้คืออะไร ถ้าคุณแพ้เพราะเข้ากลางทางและ stop ยาวเกิน ก็เขียนเลยว่า ครั้งหน้าจะรอ retest เพื่อให้ stop สั้นลง บันทึกคือกระจกที่สะท้อนความอยากจริงของคุณ ถ้าหลังๆ คุณมักเพิ่มไม้ตอนแพ้ แปลว่าลึกๆ คุณอยากเอาคืนมากกว่ารอด ต้องปรับคำตอบในใจใหม่ให้ตรงกับสิ่งที่อยากได้จริง ๆ ย้อนกลับมาเรื่องความเรียบง่าย เอ็ดมักเน้นว่าระบบที่ดีต้องทำซ้ำได้ ถ้าคุณมี indicator เต็มหน้าจอ แต่ตัดสินใจยากขึ้น นั่นไม่ใช่ความได้เปรียบ กลับกัน กฎง่ายๆ เช่น ตามเทรนด์ด้วยเส้นค่าเฉลี่ยหลักหนึ่งเส้น cut ต่ำกว่าจุดโครงสร้าง เลื่อน stop ตาม low สูงขึ้น อาจทำเงินสม่ำเสมอกว่า เพราะคุณทำตามได้จริง ไม่เหนื่อย และที่สำคัญคือสอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการจากตลาดนั่นคือ การเติบโตระยะยาว ผมอยากทิ้งตัวอย่าง สี่ ไม้เพื่อเห็นภาพ สมมุติพอร์ต ห้าแสน บาท เสี่ยงต่อไม้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่ากับ ห้าพัน บาท ไม้ที่ หนึ่ง แพ้ลบ หนึ่ง อาร์ เหลือ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ไม้ที่ สอง ชนะ สองจุดห้า อาร์ เป็น ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ไม้ที่ สาม แพ้ หนึ่ง อาร์ เหลือ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ไม้ที่ สี่ ชนะใหญ่บวก สี่ อาร์ เป็น ห้าแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รวม สี่ ไม้ Expectancy บวกแม้แพ้ สอง ชนะ สอง เพราะเฉลี่ยชนะยาวกว่าแพ้ นี่คือการให้ธรรมชาติของเทรนด์ทำงานให้คุณ สิ่งที่คุณต้องทำคือไม่ไปขัดขวางมันด้วยการปิดกำไรเร็วเกินไป หรือย้าย stop หนีตอนขาดทุน ถ้าคุณเป็นสายเร่งรีบ ลองตั้งเกียร์ความเร็วให้ตัวเอง วันไหนตลาดนิ่ง ไม่มีข่าวแรง เทรดช้าลง เลือกสัญญาณที่ชัดที่สุดเพียง หนึ่งถึงสอง ไม้ วันไหนโมเมนตัมพุ่ง เทรนด์มา indicator หลายตัวสนับสนุน คุณค่อยเพิ่มความถี่ แต่ยังคง R เดิมเสมอ ความเสี่ยงต่อไม้คงที่ทำให้คุณรักษาสมาธิได้ ไม่ว่าตลาดจะดังแค่ไหน ระบบเสี่ยงในใจคุณจะชัดกว่าเสมอ มาถึงการทำงานกับความกลัวและความหวัง กลัวทำให้เราปิดกำไรเร็ว หวังทำให้เราปล่อยขาดทุนยาว วิธีแก้คือ กลับด้านวิธีคิด เมื่อกำไรเราล็อกมันด้วยการเลื่อน stop ตามโครงสร้าง แต่ยังปล่อยให้วิ่ง เมื่อขาดทุน เราตัดมันด้วย stop ที่ตกลงไว้ตั้งแต่แรก ไม่ต่อรอง อารมณ์จะค่อยๆ ยอมแพ้กับกฎ เมื่อกฎเดินแทนอารมณ์ ผลลัพธ์จึงนิ่งขึ้น เข้ากับความตั้งใจตั้งต้นว่า อยากได้ความยั่งยืน ไม่ใช่อยากได้ดราม่า หากคุณสงสัยว่าคุณเริ่มต้นตรงไหนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลองทำสามอย่าง หนึ่ง เขียนคำตอบสั้นๆว่า ฉันอยากได้อะไรจากตลาด แล้ววางกฎที่สะท้อนสิ่งนั้น เช่น เสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อไม้ พักเมื่อลบ สาม อาร์ สอง คัด list สินทรัพย์ที่แข็งอ่อน แล้วเขียนจุดเข้า cut เลื่อน stop ไว้ล่วงหน้า
สาม. ตั้งแจ้งเตือนแทนการจ้องจอให้เสียสมาธิ พรุ่งนี้ถ้าราคาแตะเงื่อนไข คุณเพียงทำตามใบสั่ง ไม่ใช่ตัดสินใจสดๆ ในระยะยาว เครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนพอร์ตคือ Expectancy คูณจำนวนครั้งที่ทำตามกฎ ถ้า Expectancy บวก แต่คุณทำตามกฎแค่ครึ่งเดียว ผลลัพธ์ก็จะคละเคล้าและชวนสับสน เป้าหมายของเราคือทำให้สิ่งที่อยากได้ สิงกับการกระทำทุกวัน หากอยากได้ความยั่งยืน ก็อย่าทำตัวให้หวือหวา ถ้าอยากได้ความสงบ ก็อย่าเปิดพอร์ตให้เสียงดัง สิ่งที่คุณเป็นจะซึมไปในกราฟอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สุดท้าย ผมอยากให้คุณลองท่องประโยคนี้ก่อนกดทุกไม้ ฉันไม่ได้มาเอาชนะตลาด ฉันมาเอาตัวเองให้อยู่ในกฎ ฉันไม่ได้อยากตื่นเต้น ฉันอยากเติบโต ฉันจะยอมแพ้เร็วและให้กำไรวิ่งยาว เพราะสิ่งที่ฉันอยากได้จากตลาดคืออิสรภาพไม่ใช่ละคร ถ้าคุณยืนบนหลักนี้ได้นานพอ วันหนึ่งคุณจะหันหลังกลับและพบว่า กราฟไม่ได้เปลี่ยนคุณ คุณต่างหากที่ใช้กฎเปลี่ยนตัวเอง แล้วผลลัพธ์ก็เปลี่ยนตาม คืนนี้ปิดจอให้เร็วขึ้นสักนิด เขียนกฎ สาม ข้อ ลงชื่อรับผิดชอบใต้กระดาษ แปะไว้หน้าโต๊ะ พรุ่งนี้เช้าเปิดกราฟด้วยคำถามเดิม คุณอยากได้อะไรกันแน่จากตลาด ถ้าคำตอบคือ เติบโตอย่างยั่งยืน งั้นเรามาเทรดแบบเอ็ดกัน เรียบง่าย เดินตามราคา คัดสั้น ปล่อยยาว เสี่ยงเล็ก แต่ทำซ้ำไม่หยุด แล้วคุณจะค้นพบว่า ใช่เลย ทุกคนได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้จากตลาด และคุณเลือกได้ตั้งแต่วินาทีนี้เอง